ดีค่ะพี่น้องค่ะ พากันมาหาเห็ดเนาะ คำเนี่ยเลี้ยงมาเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อเขาละว่ามันเห็ดปวก โอ้ย เอ้ยเขาละว่ามันเห็ดปวกเห็ดอันนี้พี่น้อง แล้วกลับกล้องกลับกล้องเห็ดอันนี้ละ เห็ด เห็ดเพิงอันนี้แกงแซ่บเด้อพี่น้อง นั่นน่ะอืมเท่าละก็เป็นหมูเลยพี่น้องละ อือเราเป็นไผมาทางนี้ใช่ปะ อืม นี่บ่ได้ซ้ำนี่ สองดอกไม่ได้ดอกเถา พอละดีใจว่ามันเห็ดปวก แต่เท่มันเห็ดเพิงพี่น้อง เออไปไป นี่เห็ดปวก เห็ดมันออกอยู่พี่น้องแต่ว่าย้ายปีเขามาสวยมา น้ำบายเขาเจ้าเอาไปหมดละ กำลังได้ซ้ำเลยคนเลยกำลังเห็นเห็ดปวก เห็ดปวกหน่อยพี่น้อง เห็ดปวกไปทางเถาละตัวนี้เอา กล้องก็ได้ เห็ดไข่ อืม อีได้ปนอยู่ตัวละ เห็ดไข่เห็ดปวก อืม อืมทางอย่าง เถ่าค่ะแต่แม่ เออดึงขึ้นมาเลย เถ่าละตัวนี้พี่น้อง เห็ดไข่พี่น้องเขาต้องแอบยุงสิจังยังนะเห็ดไข่เถ่า ต้องแอบอยู่จังใดได้ปนอยู่พี่น้องได้ปนอยู่ มาข้าวเดียวก็ได้ สีเมียระบาด ไข่แถวนี้นั่นแหละ ตาหัก ได้หลายเลยเนาะ นี่นะมันก็เถ่า เห็ดไข่ได้เห็ดมันปูด้วย เห็ดมันปูอีกแบบหนึ่งเลยนี่ มันมีซัมนี่บุมีหน่อยๆเท่าไหร่ ผู้ใดมาลักเห็ดเด้อ ฮะ อันผู้ใดมาลักเห็ดใครปลูกไว้เด้อนะ เห็ดใครปลูกไว้เด้อนะ <laughs> โอ้มันได้มันหมันเห็ดพี่น้อง เห็ดเป็นหมูบ่เห็ดไข่หมู
อืมเอาเออเอาอยู่นี่ค่ะ
ได้ปนพอดีซ้ำ
ที่แรกเห็นดอกน้อยๆไม่ใช่ดอกนี้
แล้วจักดอกอ่ะ มันไม่เป็นหมูเนาะ
อย่างที่
สิพักกันเมียเลยพี่น้อง
เอาอยู่นี่ดอกนึงอยู่นี่ดอกนึงอยู่นี่
แต่คนละปน
หกเจ็ดดอก
มาสิ มาจังโมงบ่ายสอง <laughs> นี่กำลังบ่ายสามกว่ามาชั่วโมงกว่าพี่น้อง ได้ปนอยู่ มาชั่วโมงกว่าก็ได้ปนอยู่ เออ เอาหาซอกเอาติ โอ้มันก็หกมันเริ่มหกเนาะ แล้วนี่มันเริ่มหก เสียงน้องกา เสียงน้องกากะกากะกา ไป หาเมื่อทนละ โอ้ย <laughs> อืม หาซอกเอานะ ไปเมื่อพี่น้อง นี่ละเอาซ้ำนี่ละ ไอ้ซ้ำนี่ละพอกินแล้วละพอปนโอ้ยโอ้ยไล่ตา เอาเอาก็สิยอด อืม พอปนอยู่ดอกนะ เห็ดไข่เห็ดปวก เห็ดเผิงก็ได้ <laughs> ได้ปนหนึ่งพอดีพี่น้องจ้า ผีเสื้อตัวนี้พี่น้องอะ อืมเอาไปใส่ละ ไปซ้ำเนี่ย แหงแหงทางคนยังแหง พอได้ปนอยู่มันก็เด้อเออก็ได้ปนแล้วโอ้ยไข่งาม มาสมงกลัว เดี๋ยวจังได <laughs> ได้ปนหนึ่งพอดีละ ได้ปนอยู่อ่ะ อันนี้แล้วต้องถือด้วยนี่ดีดดองดองนี่นี่มันว่าหนัก <laughs> ตะลิตน กลับบ้านแล้วพี่น้อง
อันข่อยบ่ไปได้ยุ่มอยู่หันเจ็ดดอกข่อยก็บ่ได้
ก็บ่ได้ปนเจ้
คน
ไป